ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอเสียงคนรักพระเจ้าหน่อยครับผม ครับผมนวัสพลอิสราภูชัยนนท์นะครับหรือเก้าพระรามสองสั้นๆนะครับ เดิมทีเนี่ยผม เชื่อพระเจ้ามาสี่ปี ในสี่ปีเนี้ย ติดเหล้า เลิกไม่ได้ Facebook มีแต่โคโยตี้ นะครับ มีแต่เรื่อง สื่อลามก นะครับ จนวันหนึ่งเนี่ย ผมได้มารู้จักกับ โบสถ์โบสถ์หนึ่ง โบสถ์น้ำองุ่นใหม่แห่งนี้ ได้รับการเจิมไฟ การเลิกเหล้าของผมเนี่ยครับมันยากลำบากมาก มันมันเหมือนกับว่าต้องดื่ม ผมต้องหนีภรรยาออกจากบ้านไม่หนีสิครับข้ออ้างเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวนะเดี๋ยวไปซื้อนู่นนะ เพื่อจะออกไปดื่มเบียร์หนึ่งขวด แล้วลูกสาวก็ไม่ชอบเพราะทุกครั้งที่ดื่มในบ้านลูกสาวก็จะแบบ พ่ออย่าดื่มได้ไหมหนูขอหนูอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะดื่มอยู่ตลอด จนมาวันหนึ่งนะครับผม ฟังอาจารย์วรุณนะครับแล้วก็ฟังอาจารย์เทศ การดื่มเหล้านี่เป็นยังไง แต่ผมได้ยินเสียงแตะต้องมาจากหัวใจว่าเลิกไหมล่ะ เป็นคุณพี่คุณพี่เลิกไหม จริงนี้ผมก็ อยากจะเลิกแต่มันเลิกไม่ได้ ภรรยาถามว่า ที่รัก ทุกวันนี้ยังอยากดื่มเหล้าอยู่ไหม ผมบอกว่า ไม่อยากดื่มละ เพราะเรามีความเกรงกลัวพระเจ้ามากขึ้น นะครับผมถามว่าเกรงกลัวพระเจ้ายังไงเพราะที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ได้รับไฟครับไม่รับไฟไฟแห่งพระวิญญาณเข้ามาสู่ด้านในแล้วทำให้ผมนี่เกรงกลัวพระเจ้ามาก เวลาคิดจะดื่มหรือคิดจะทุกครั้งที่พอดื่มไปปุ๊บเนี่ยผมจะต้องเปิด Facebook ดูในมือถือดูสื่อลามก แล้วมัน พอครั้งนี้พอทำพอมีความรู้สึกว่าเราทำไม่ได้ เราต้องบริสุทธิ์ เพราะที่โบสถ์นี้มีแต่ความบริสุทธิ์ ผมไม่อยากให้โบสถ์นี้มารับภาระว่าเอ๊ะทำไมมาคนคนนี้มาเข้าโบสถ์เนี่ย คืนวันอาทิตย์ดื่มคืนวันเสาร์ดื่ม ผมไม่อยากเป็นอย่างนั้นครับผม และชีวิตทุกวันนี้ครอบครัวอย่างเมื่อกี้น้องนาวาก็ลูกสาวผมนะครับ ทุกวันนี้ภรรยาผมได้รับไฟแห่งพระวิญญาณเติมเต็มตอนนี้พวกเรามีความสันติสุขเอาชนะความ แอลกอฮอล์